ชุมทางดาวทอง
ปีพุทธศักราช 2539 รายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมาตรฐานที่ได้มาตรฐานที่สุดได้ถือกำเนิดขึ้น
ชุมทางเสียงทอง
รายการที่สร้างนักร้องลูกทุ่งในวงการมากมาย รายการที่เป็นเอกลักษณ์อยู่คู่ช่อง 7 มานานนับ 10 ปี ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ เราจะพาทุกท่านกลับสู่ช่วงเวลาที่เป็นจุดสูงสุดของรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมาตรฐาน กับบทเพลงลูกทุ่งสุดอมตะขนานแท้อันทรงคุณค่า ในการประกวดที่เน้นหาสุดยอดนักร้องเสียงทองแบบลูกทุ่งขนานแท้ อย่าละสายตาเป็นอันขาดกับศิลปินรับเชิญสุดคลาสสิก อย่าวอกแวกกับการแข่งขันบนเวทีด้วยเสียงร้องและชั้นเชิงลูกเอื้อนลูกคอสุดดุเดือด กับการประกวดสุดยิ่งใหญ่ ชุมทางดาวทอง ลูกทุ่งคลาสสิก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคุณภาพชุมทางดาวทองครับรายการที่แฟนๆรอชมนะครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ติดตามชมรายการนี้เพราะเปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพนะครับจะเป็นนักร้องดังเมื่อครั้งอดีตเพลงฮิตในยุคปัจจุบันถูกรวมไว้ในรายการนี้ครับและนับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเชิญครับสัมผัสความบันเทิงจากรายการชุมทางดาวทองรุ่นลูกทุ่งคลาสสิกครับท่าน
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7 HD
กด 35
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง กับการประกวดรุ่นลูกทุ่งคลาสสิกนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่แสนรักเมืองโคราชนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องบอกว่านี่คือต้นฉบับโคศกหน้าวงที่ประสบความสำเร็จขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ทุกคน
ครับผม
และวงดนตรีวันนี้เป็นวงดนตรีที่เคยเล่นให้กับวงดนตรีสายันสัญญา
แนะนำพิธีกรกันสักนิดหนึ่งครับผม
เอ้าเรามีพิธีกรของเรานะ
สายใยอุดมพรครับ
นี่น้องทัพทิมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นางเอกช่อง 7ด้านนี้นางเอกลิเกปุ๋ยลุ่งทิวา
โอ้โห
กับน้องเอกชัชวาล
ครับ
เดี๋ยวพี่ผมขออนุญาตถามท่านนายกนกนิดหนึ่งครับ
ครับผมนายกบะ
สายันสัญญาเนี่ยเสียชีวิตก็มีหุ่นรูปปั้น
ครับผม
ครับพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก็มีหุ่นรูปปั้น
ครับ
ครูสุรพลก็มีหุ่นรูปปั้น
ครับ
ถ้าเกิดเขาต้องการพิธีกรนี้เราไม่ปั้นล่วงหน้าไว้ให้เขาเลยแล้วครับผม
ไอ้พี่เองก็คิดอยู่เหมือนกันไอ้ตัวเรามันก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ไง
อย่างเรานี่จะไปเทียบชั้นพิธีกรรุ่นครูบาอาจารย์
ไม่ได้อะสิ
อย่ามองมาทางนี้นะ
พี่แสนนักต้องยืนอย่างนี้เนี่ยต้องยืนนี่นะครับโอเคครับ ครับมีใครมีภาพนิ่งครับ
ถ่ายไว้เลย
ถ่ายไว้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนตายไปแล้วไปหารูปที่เหมือนตัวจริงยากครับ
คุณแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าสุรพลตายไปกี่ปีแล้วเนี่ยสุรพลตายไป52 ปีแล้วพุ่มพวงดวงจันทร์28 ปียอดรักสลักใจ12 ปีสันติดวงสว่างนี่ก็4 ปีไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่ยัง
ยังอยู่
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 พี่ครับแล้วของพี่นี่กี่ปีครับ
คืออายุหรือว่าตายไปแล้วหรือยังไงครับคุณถามให้มันเคลียร์หน่อยดิครับ
เฉยวันนี้ครับอย่างที่บอก
ว่า
มันต้องขึ้นด้วยตลก
แน่นอน
ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นพากลุ่มนี้มาก่อนเลย
เป็นตลกรุ่นบุกเบิกรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นตลกคาเฟ่ฟูเฟื่อง
ขอดูกัน
ครับผม
พวกเราไปนั่งดูกัน
เชิญเลยครับ
พี่เจเลพี่บานพี่โปยครับผม
<laughs>
พี่เจเลเอาอะไรมาครับ
เก้าอี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครแย่งไปนั่งได้ก่อนนะครับมีเงินรางวัลให้ 5,000 ฟัง
โอ้เงินฝรั่งเศส
พูดให้ฟังไง 5,000 ฟัง
เฮ้ยเอาเงินดีๆดิ
งั้นเอาไป50 ปอนด์นะ
ขนมปัง
ครับ เอาโอเคคือถ้าหากว่าใครนั่งเก้าอี้อันนี้ได้ก่อน 5,000 บาท
5,000 บาท
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ได้
มันต้องมีลีลามีดนตรีประกอบ
พูดง่ายๆว่า
ใครจะสมัครบ้าง
ผมสมัคร
ผมก็สมัคร
ผมเฉลิม
ไม่เกี่ยวโอ้ยอย่าทำปากสั่นนะอย่าทำปากสั่นนะครับล้อมวงล้อมวง
เก้าอี้ดนตรีนี่เหรอ
สามชาครับขอสามชา ไอ้วนดิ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 
5,000
อันนี้ทดลอง
อะไรอ่ะ
ทีนี้เอาจริง
เอาจริง
ชนะเลิศ
รอบชิงชนะเลิศ
ครับผม
จังหวะมาย่อง
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้โห หาเก้าอี้หักเลย โอ้โหไม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเค
ขอบคุณครับ โอ้ พี่แสนรักอย่างนี้เรียกว่าขำหรือยัง
เก้าอี้ช่วยอ่ะมุกนี้ ถ้าเก้าอี้ไม่หักก็คงจะเงียบแหละดูท่า
เมื่อกี้คนขำมากเลยนะ
ขำเก้าอี้หักไง
ไม่ใช่ขำว่ามันกล้าเล่นได้ยังไง เอาละ วันนี้จะพาท่านไปพบกับต้นฉบับเสียงร้องที่เราเรียกว่าลูกทุ่งคลาสสิกตัวจริงพี่แสนรักครับ
ใช่แล้วครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงเวลาต่อไปนี้จะนำท่านไปพบกับนักร้องลูกทุ่งเสาอากาศทองคำปี 2519 นักร้องผู้นี้โด่งดังด้วยผลงานเพลงคนขี่หลังควาย ลำเพลินเจริญใจ ไม่ว่าจะเป็นอีกหลายสิบผลงานเพลงเป็นนักร้องเป็นนักประพันธ์ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงไว้ในวงการมากมายเหลือเกินครับวันนี้มาพบกับท่านแล้วพร้อมที่จะโค้งคำนับรับความเมตตาจากแฟนๆใช่แล้วครับเด็กหนุ่มนักร้องจากเมืองยโสธรในนามของดาวบ้านดอนครับท่านเชิญครับ
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน จึงไม่มอง เรา คนจน ไร้ เงินไร้เงินไร้ทอง สาวเขาไม่มอง เพราะเราจน กระเป๋า แบก คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรา มันคนจน คงไม่ได้ ลองเป็นแฟน ขอ มี เงิน เขา ขี่รถรถแดง เรา ขี่หลังพายตามท้องนา มันน่าขำฝน ตกมา ต้องไถนะทำนาหน้าดำงานจะหนักไม่หวั่น ทำทั้งวันแต่เช้ายันค่ำถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ทำเรื่องไปไม่บ่นสักคำ โธ่เอ๋ย เวรกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน โอ้ โชคชะต วาสนาเราเกิดมาจน คิด ขึ้นมา น้ำตา มันไหล ริน จะมีสาวใด สนใจรักไม่สูญสิ้น ขอ เป็นทาสเธอ จะรักเธอ เพียงคนเดียว
ลูกทุ่งคลาสสิกดาวบ้านดอนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยกราบขอบคุณพี่ดาวฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งในต้นฉบับที่นักร้องประกวดชื่นชมกับวิธีการร้องแบบกัดฟันของพี่ ว่าทำไมถึงร้องแบบนี้พี่
คือ มันร้องไปสะอื้นไปเพราะหญิงเขาไม่รักเราเห็นว่าเราเป็นคนจน เราก็ต้องจนให้มันถึงเลยก้มใจจึงจึง
โอ้ย ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์
ครับครับ
ใส่อารมณ์ตรงนี้นี่เอง
นี่คือที่มา
ครับ
พี่ดาวบ้านดอนนี่ต้องขอบคุณมากนะขอบคุณเป็นการส่วนตัวก่อนเลยที่ไป
ครับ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 
เป็นดารารับเชิญ
ครับผม
ในภาพยนตร์เรื่องรักข้ามคานของผม
ครับ
นะ
ขอบคุณครับที่
กราบขอบคุณมาก
ยังสงสารคนที่มีอายุ
โอ้ย
แก่ๆอย่างพ่อดาว
อย่าเรียกว่าสงสารพี่
อุตส่าห์ดึงไปเล่นรักข้ามคาน
นะฮะคือจริงๆเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมอะเหมาะสมกับบทนี้ผมก็เลยเชิญไปเหมาะสมจริงๆพี่
แม่นบอ
โอ้
คือพวกเรายังตระหนักอยู่ตลอดครับเพราะว่ามีรุ่นนี้จึงทำให้มีรุ่นพวกเราเพราะเราเนี่ยลูกครูบาอาจารย์
จริงๆใช่ ครับผม
ครับผมฉะนั้นทางรายการไม่มีอะไรจะมอบให้กับพ่อดาวนะครับ
ฮะ นอกจาก
จึงนำน้ำปลาร้ามามอบให้กับ
โอ้ ขอบคุณขอบคุณ เอานี่มันของพ่อ
เอ้าของพี่นะ
ครับดาวบ้านดอนน้ำปลาร้าครับ
พี่ทำอย่างนี้แล้วไหมพี่ลมพร
อ๋อไม่ต้องตกใจครับผม
ทำไมฮะ
ก็ข้างในน้ำน่ะเป็นน้ำของคุณไม้เขาแต่ขวดคุณพ่อ
ไม่ใช่
คนละสูตร
ทำไมทำเองทำไมทำน้ำปลาร้าขายเหรอ
ครับครับครับก็
จริงป่ะเนี่ย
มันช่วงนี้มันเงียบก็เลยอยากจะทำปลาร้าครับน้ำปลาแดกแซ่บ
ไม่แล้วของคุณอาหาซื้อได้ที่ไหนอะคะ
อ๋อตอนนี้ยังหาซื้อไม่ได้ครับเพราะว่า
ทับทิม
กำลังเริ่มผลิต
ตอนนี้หาที่ทำก่อนหาที่ทำ
ครับกำลังดูตลาดอยู่ว่าของเขาเท่าไหร่ของเราควรจะเท่าไหร่
ก็ฝากไปถึงคนทั้งบ้านนะคะสำหรับปลาร้าของคุณพ่อ
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างพี่
ก็นอกจาก
น้ำปลาแดก
จะทำปลาร้าปลาแดกแล้วนะครับก็ทำอู่ต่อหลังคารถตู้แห้งตู้ทึบ4 ล้อ6 ล้อ10 ล้อครับแบบเทรลเลอร์นี้ก็ได้นะครับ
ไว้ขนของ
อ๋อซื้อรถกระบะเปล่าๆมาต่อเป็นตู้ขนของต่อเป็นตู้แช่ของ
คือเขาบางทีเขามาแต่คัสซีของมันหรือว่ารถแบบมีปีกคือรถขายกาแฟ
อ๋อ
บ้านเขาอะพือปีกออก
เป็นร้านค้าเลย
แล้วก็วางได้เยอะเลย
นี่มันต้องเป็นโรงงานเลยนะ
ชื่ออูดีดีบอดี้ทัศหรือว่าดาวดาวบอดี้ทัศ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ คลอง6คลอง7นะครับ
เอาละฮะติดต่อพี่ดาวได้ยังไงติดต่องานติดต่อต่อรถก็ตามติดต่อได้ไง
ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 099 447 8992 ครับ 099 447 8992
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ดาวบ้านดอนมากนะ
ครับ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 
เพราะงั้นเนี่ยใครต้นสนใจติดต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจะเข้าสู่การประกวด
ครับ
เป็นการประกวดรุ่นลูกทุ่งคลาสสิกของเรา
สำหรับการประกวดในวันนี้นะคะหากเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวทีค่ะบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
1 ล้านบาท
แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักบนเวทีนะคะบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
100,000 บาท
หลังจากกรรมการได้คัดเลือกคลิปนับร้อยนับพันแล้วเชิญผู้เข้าประกวดอีกนับร้อยมาออดิชั่นที่ 7 Star Studio แล้วผู้เข้าประกวดทั้ง 36 คนก็พร้อมขึ้นเวทีจริงทั้ง 36 คนจะถูกแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มและคัดผู้เข้ารอบ 2 เหลือแค่ 18 คนหลังจากนั้นต้องแข่งกันเพื่อคัดเหลือ 9 คนในรอบรองชนะเลิศและ 3 คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้เข้าชิงแชมป์ลูกทุ่งคลาสสิกเขาจะได้ครองถ้วยรางวัลซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองพร้อมโปรโมทอีกเป็นเวลา 3 เดือนและที่สำคัญที่สุดคือการเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองคนที่จะมาชี้ชะตาว่าใครจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ท่านแรกคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง และสำหรับลูกทุ่งดั้งเดิมต้องยกให้คนนี้พี่โองสลักจิตดวงจันทร์ พี่ตั้มสามารถทองขาวเจ้าสำนัก Big Love Music หัวหอกแห่งวงการลูกทุ่งอินดี้เจ้าของบทเพลงคำแพง 480 ล้านวิวแซคชุมแพนอกจากนี้ยังมีคะแนนจากคณะลูกขำที่เป็นตัวแทนของเราคนดู ทับทิมอัญญลินนางเอกเบอร์ต้นจากช่อง 7 HD ปิ่นพรชนกเจ้าของถ้วยรางวัลจากการประกวด 750 ถ้วย ปุ๋ยรุ่งทิวานางเอกลิเกสายใยอุดมพรนางเอกหมอลำเอกชัชวาลพิธีกรน้องใหม่และพี่โอบาเสียงเนินนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยพร้อมแล้วไปดูการประกวดที่สุดเข้มข้นกันได้เลย
กลับเข้าสู่การประกวดลูกทุ่งคลาสสิกนะฮะในชุมทางดาวทองของเราซีซั่นใหม่เน้นเสียงจังหวะอักขระลีลาอารมณ์มากันให้ครบต้องขอขอบคุณไปยังบริษัท SSK Publishing จำกัดที่ให้ลิขสิทธิ์เพลงและบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ลิขสิทธิ์เพลงไทยเขาบอกว่าแจกให้กับนักร้องที่ร้องสดบนเวทีฟรีนะทั่วประเทศเพื่อให้นักร้องเนี่ยได้มีโอกาสร้องเพลงโชว์ร้องเพลงตามงานต่างๆงานเล็กงานน้อยไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะแหมใจดีจริงๆสำหรับวันนี้นะคะลูกทุ่งคลาสสิกของเรานะคะก้าวเข้ามาสู่กลุ่มที่ 3 กันแล้ว
คุณแสนยากรหรือคุณอาร์มครับ สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะฮะ
พี่อาร์มแสนยากรผู้เชี่ยวชาญการร้องลิเกทำขวัญนาคจากสมุทรสาครหนุ่มหน้ามนคนนี้พร้อมขยี้หัวใจแล้ว
นี่คือช่างตัดผม
ครับก็ ตั้งแต่มีโควิดครับผมก็กลับมาเปิดร้านตัดผมอีกครั้งหนึ่งแต่จริงๆแล้วที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
เปิดร้านตัดผมที่สมุทรสาครชื่อร้านอะไร
ใช่ครับไม่มีชื่อร้านครับเปิดที่บ้านตัวเองเนี่ยแหละครับ ปกติร้องเพลงแล้วก็รับงานเล่นลิเกปะปายแต่ช่วงโควิดนี่คือไม่สามารถร้องเพลงได้เล่นลิเกก็เล่นไม่ได้ก็เลยมาเปิดร้านตัดผมครับ
พระเอกลิเกเป็นเล่นลิเก
ใช่ครับก็มีเล่นลิเกปะปายครับคณะกาหลงวัฒนาครับเอาสักนิดนึงไหมฮะ
ได้ก็อนุญาตเฮ้ยนี่เดี๋ยว
ครับ
ร้องต่อได้ไหม
ได้
จริงเหรอ อ้าวร้องกันดู
ลิเกเขาต้องมีขนนก แต่ฉันไม่มี ขนนก อยากได้ขนนก สักพุ่ม เลยต้องไปถอนขนแม่ยก เอามาแทนขนนก ตะกุม ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ก็ได้ได้ก็ได้ร้องอะไรก็เพราะไปหมด
นี่ก็สายพันธุ์ลิเกเหมือนกัน
ครับ
ได้เชื้อมาหลายปี คุณจะร้องเพลงอะไร
บทเพลงน้ำตาคนเลวครับของพี่เกษมคมสันครับผม
น้ำตาคุณเอง
น้ำตาคนเลวครับ
อ๋อครับผม
พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่ ฉันก็พลอยดีใจ ผ่านไปฉันยอมอดสู้ ที่แล้วมา ฉันผิดเต็มประตู ความดีที่เธอมีอยู่ ฉันเป็นผู้ทำลายเธอ ไม่คิดติดใจเห็นเธอไปดี รู้ว่าเธอเต็มที่ กล้ำกลืนฝืนทนเสมอ ฉันสิคน ไม่คำนึงใจ เธอทำตัวแหลกเหลวจริง เกินใจที่เธอจะทน คน เลว ได้แค่เพียงสบตา ไม่
มีสิทธิ์ไขว่คว้า กลับมาเหมือนดังแต่ต้น กว่าจะรู้ทำแล้วก็สายเกินทน อยากทำความดีแก้ตน แต่เธอก็ไปไกลตา หมดหวังได้เธอนั้นคืนมากอดฉันเหมือนคนตาบอดมองเธอไม่มีราคา เพชรหลุดมือ คิดจะไขว้มือคว้า มองเห็นเขาควงต่อหน้า ยืนเช็ดน้ำตา ตัวเอง
แม่ คนที่เคยเล่นลิเกนี่บุคลิกภาพการยืนกันอะไรนี่ส่งสายตาคณะราษฎรให้กี่ดาว4 ดาว ผู้ชายไม่มีใครให้ ผู้ชายไม่มีใครให้ทำไมถึงให้4 ดาว
acting ดีชนะเลิศค่ะ
แบบว่าเป็นตัวของตัวเองถึงเพลงจะเป็นเพลงคลาสสิกแต่ว่าเขาร้องเป็นแบบว่าเป็นแนวของตัวเองอะค่ะใช่
เป็นแนวแบบออกลิเกนิดๆหรือเปล่า
เราชอบการใช้พื้นที่ของเขา
อย่าเลยดูลักษณะแล้วไม่ได้ชอบพื้นที่ชอบหนวดเขาละสิ
วันนี้เขาใช้เอกลักษณ์ของการเป็นลูกทุ่งโดยแท้เลย ร้องดีร้องได้ดีเสียงเอื้อนเอ่ยได้ดีร้องได้เพราะโดยรวมแล้วขอให้โชคดี
ไม่มีคำติเลยที่สามารถครับ
การร้องเนี่ยมันมีสำเนียงเขาเรียกว่าสตริงเขาว่างั้นจริงๆแล้วโดยบุคลิกโดยวิธีการร้องเนี่ยทำเพลงได้เลย มีอนาคตครับ
พี่อาร์มเลือกเพลงมาเหมาะกับตัวเองชื่นชมครับเหมือนพี่ตั้มพูดเลยครับไปเป็นศิลปินได้เลยครับผมครับ
พี่โอ่งค่ะ
ค่ะอารมณ์เพลงดีมากนะคะซึ่งปกติคนที่เป็นลิเกเนี่ยจะต้องร้องเสียงหลอกเสียงมีนาสิกของสไตล์ลิเกแต่ว่าน้องอาร์มไม่ใช้ความนาสิกการแก้วเสียงนั้นออกมาเลยเอาใจช่วยเลยค่ะนี่แหละลูกทุ่งตัวจริง
โอ้โห โดน มีอะไรจะติดต่อคุณติดต่อได้ที่ไหนครับ
เบอร์ 0851474046 ครับหรือจะติดต่อผ่านทาง Facebook นะครับอาร์มี่แสนยากรครับภาษาไทยนะครับ
อาร์มี่แสนยากรแน่นอนละครับมีอะไรฝากไปถึงเพื่อนๆร่วมอาชีพครับ
ชุมทางดาวทองนะครับก็เป็นเวทีของคนที่มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่งยังไงก็เข้ามาประกวดกันเยอะๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลงไปพักผ่อนนะฮะทำความสะอาดไม้ด้วยนะครับและแน่นอนครับคนต่อไปนี้สนับสนุนโดยน้ำส้มสายชูกัน 5% แป้งทอดกรอบซอสปรุงรสฉลากเหลืองและฉลากเขียวน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทอง
ไปพบกันกับน้องปังปอนค่ะ สาวสวย
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคย
ปังปอนพิสมัยนักร้องอิสระจากบางบอนพร้อมเต็มสูบเบรกหน้ามาพบกับเธอ
อ่อนได้แต่นอนตะแคงยามมาแลงฝันหวาน